สวัสดีครับ เอฟ ซี เราก็มาร้านนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ร้านเก่าร้านเดิม ตัวเอาเงินมัดปีพี่น้องเอ้ย ได้ตลอด
แม่นว่าคือไปเหยียบน้ำแล้วก็ว่ายางลาดยางตัวเอาเงิน
เออ <laughs> แล้วเป็นคนเว้าเลย
คนเป็นคนบ่ยากหรอกเขาจะมีเงินก่อน
เออ เขาจะมีเงินดิ
เออเป็นคนบ่ยาก
ก็มันซึมมาหลายวันแล้วล่ะ เฮ้ย ฟังไหนวะ ฟังนี่ได้เนาะ เดี๋ยว
เล็กไปนกแกงอ่านบ้านเลย เร็วๆเอาไป
เฮ้ยว่าไอ้ฟังไหนวะ มันมันหัวหรือฟังบุญบ่
ฮะ
ฟังบุญหรือว่าฟังบีวะ
ผมบูน้ำเจ้า
ฟังคนขับ ฟังบุญไหน
จากแล้วสิทำได้คนเอาเท่านั้น
โอ้โบแมนฟังนี่ ฟังนี่ ฟังบุญฟังบุญ
อ๋อฝั่งนี้ก็ได้คนเฮ็ดให้ได้หรอ
ว้าย
ถ้าจะได้ทางนี้ก็เฮ็ดให้เฮ็ดทางนี้แล้วก็เอาฝั่งนั้นต่อจะยกทางนี้นะบ่
โอ้ย โอ้อันนี้ก็ยางแบนพี่น้อง เฮ้ยมันหัวแล้วบ่นี่
ยัง
ยังบ่
บ่ใส่งานมันถึงยามหน้าครับ
โอ
บ่ใส่ค้รับ
โอ้ยังบ่ค่อยได้ใส่งาน
เออ
ก็เลยเอามาปลุกมาใส่บ่นี่
เออมันถึงยามหน้าแล้วอยู่บ้านเข้าแล้วนะครับ
โอ้ อันนี้สิไปหวานเข้าบ่นี่
ครับผม
โอ้ นี่พี่น้องเพิ่นสิหวานเข้าแล้วได้เห็นฝนตกเมื่อวานนี่เอาเลยบ่
ครับ
โอ้แจ๋วเลย <laughs> ฝนตกมาแล้วเอาเลย
เออยอดไล่เท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
อันเบิ้งอยู่บ่เบิ้งติดตามผมอยู่บ่
ครับ
ติดตามอยู่บ่
โอ้ก็เฮ็ดทานอยู่ครับ
ในโพธิอะนะ
ครับ
โอ้
ทานอยู่ครับ
เออเห็นเบิ้งโอ้แบนมัดสองแล้วตัวนี้เนาะ อืม แจ๋วพี่น้องเอ้ย แบนมัดสองเพิ่นก็สิไปให้ไปหน้าพี่น้องเอ้ย วานเข่า วานเอาบ่ดำเลยบ่
ครับเราดำก็ดำครับมันเฮ็ดลาย
ตัวดำ
ทุ่งครับลายท่อน
โอ้เห็ดหลายท่ง
ครับ
โอ้ซื้อคือยังลูกสาวผมแต่นี่
อืม
ใบเฟิร์นพี่น้องเอ้ย
ไวเฟิร์นบอกโอ้
ลูกสาวผมก็ซื้อใบเฟิร์นอ่ะ
เมียนเมียบ่ครับผู้สาวเนาะ จังหวัดครับ เอาล้อหน้าเอา เอาไปบอกเอาสนี่ครับเท่าไหร่สิบบาทบ่ ขอบคุณครับ
นี่พี่น้อง
รูปแล้วได้หัวรอไหน
ฟังพูดละผมว่า
หัวทางนี้หัวนำ
เออ ผมก็ลืมเหรอ
เราจะตัวไหน
เอาฟังนี่ละนี่ละคอยเปิดจุกไว้นี่แม่นแท้นี่ <laughs> แม่นนี่ฟังนี่คอยเปิดจุกไว้นี่
โอ้ยก็บ่ยากจัง
โอ้ยจุกหายแล้วนะ
อยากหัวเราได้ก็เฮ็ดหัว
โอ้ตายแล้ว
ตามคำสั่งได้มันโอ้ยหัวร้อนนี่ก็ได้หัวร้อน
<laughs> ตายแล้ว เอฟ ซี อยากหัวล้อนี่ก็ได้หัวล้อนี่ ยางรั่วได้ทุกล้อ ที่คุณต้องการ พี่น้องเอ้ย ยางรั่วยางรั่ว นะครับเอามาปะพี่น้อง ก่อนจะเดินทางไปสปปลาว เอามาปะยางก่อน เดี๋ยวมันรั่วที่สปปลาวมันจะยุ่งยากพี่น้อง
หายากเลย
เออ
ผมหาร้านปลาอย่างมอไซค์เนี่ยขี่เป็นเกือบสิบกิโลอ่ะ
นี่นะ เอฟ ซี โอ้ร้านนี้เป็นร้านประจำนะพี่น้องก็ไว้ ไปลงแหเนาะลงป่า ซื้อยางไหนเอาไปลงป่าก็ได้ นี่ไงพี่น้องเอ้ย จะเดินทางไปสปปลาว โอ้รวดเร็วทันใจ เมื่อนี้บ่มีคิวเนาะถือว่าโชคดีเนาะ
โอ้ยไล่นี้สุดที่ขั้นล่ะ มาซาเมื่อกี้เต็มอยู่
อืม บ่ เหยียบอย่างเนาะรถไฟนี่ เหยียบอย่างเนาะแว่นตะปูบ่เนาะ
บ่เห็น
ตื่นเช้ามาเห็นแต่แบนอะเนาะอยู่เอ้าเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้อะ เติมลมแล่นมาล้านแล้วข่อยก็ได้
เอามาลงอาบน้ำก่อน
อ่า เราจะมาเช็คดูนะว่ารั่วตรงไหนพี่น้อง มันซึมหรือว่ามันรั่ว มิดจิลี
อ่า
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่รั่ว
โทษแม่
แต่ว่าซึมเฉยๆบ้า
เดี๋ยวรั่วก็ต้องรั่ว
มันบ่หัวมันออกลมมันไปใส่สันอันนี้อันนี้ อ่า หัวอีหลีพี่น้องเอ้ย ตายแล้วถืออีหยังเนาะบัดนี้ มันมีหูอื่นอีกบุเนาะ เฮ้ย มันก็เป็นแล้วนี่
เด้ตะปูนี่เลย
โอ้นี่เป็นตะปูบ่ โอ้ ตายแล้วพี่น้อง เช็คลองดูมีอีกหูหนึ่งบ่
โอ้ยนะ
เออรูเดียวก็พอแล้วอ่ะ อย่าไปมีอีกรูเลย โอ้รั่วจริงๆด้วยท่านผู้ชมนะครับไม่น่าเชื่อเลยเพราะผมจะไปเหยียบตะปูเข้าให้ พี่น้อง ต้องปะก่อนไปลาวนะพี่น้องเลย ถ้าไปลาวแล้วปะเนี่ยมันยาก
หืม พูดเพื่อนเราพูดต่อ ที่ไหน
นี่นะพี่น้อง
คือคือ ไอ้ โมเมนต์เป็นคือ เนี่ยเขาเอิ้นน้ำยาใส่แผลนะ เออเนี่ยนี่เอาใส่แผลมานะ
ก็เอาลมออกเพื่อที่จะปะนะท่านผู้ชม
มันเป็นยัง มา มันฝนตกฟ้าลงมันปัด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 
เอาละทีนี้จะได้ปะยางแล้วจะได้ไปต่อ ไม่รู้ว่ารุ่นนี้มันมียางในหรือเปล่าน่าจะไม่มีเนาะ
บ่มี
นี่พี่น้องก็มากับโกโกวานะโกโกวาก็อาศัย เข้าเมืองมาด้วยเพราะว่าเน็ตแรง
ใช่
นะครับ
หรือมันที่ลง
เออ บ้านผมเน็ตไม่ค่อยดีนะ เอฟ ซี นี่นะปะยางพี่น้อง อู้น่ากลัว อืม นี่นะ เอฟ ซี วิธีการปะยางของเขาก็ รวดเร็วทันใจโชคดีที่มาแล้วไม่มีคิวเลย น้อง เราก็จะได้ แบบเร่งด่วนเลย อ่ะก็ในที่สุดเราก็ปะยางเตรียมตัวเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับตะปูตะปูฮะ ฮะเอาทั้งนี้บ่ ยังมาเบิ้งยัง เฮ้ย
งามงามงาม
ตะปูบ่โอ้ของแท้พี่น้องเอ้ย มามา เต็มลำเลยพี่น้องเอ้ย ตะปู โอ้ ตายแล้วตะปู <laughs> ตะปูพี่น้อง นึกว่าหัวน็อต โอ้ได้ตอกออกพี่น้องเอ้ย ตายแล้วตะปู ยางมีตำหนิเลยทีนี้ เหยียบตะปูเข้าให้แล้ว อืมเอาออกยากอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยตะปูตะปู
เสียงดิ
โอ้ย
เอาสั่น
ไอ้ยา โอ้ เหยียบไปเหยียบมาจนหัวมันหล่อนหมดแล้วเลยเนาะ
ไปโดนแล้วบุ๋มละ
โอ้ พี่น้องตะปูบ่มีหัว หล่อนหมดแล้ว
มันโศกเศร้า
ตายแล้วตะปูโศกเศร้าพี่น้องบ่มีหัว โอ้ยอย่าไปเหยียบอีกเด้อผู้ใดก็ได้คอยเอาไว้นี่เด้อ อย่าไปเหยียบเด้ออย่าไปหาเหยียบ เอา ฝากไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย นะครับผมสวัสดีครับ